สวัสดีครับผม PGaber นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Thankscraft ซีซั่น1กันตอนนี้ครับผม วันนี้จะมาสร้างฟาร์ม Enderman กันนะครับ ก็ มีคนออนไลน์อยู่ Bibbyth นะออนไลน์อยู่แล้วก็นี่ผมสร้างเป็นเรือนะครับเรือเล็กๆเอาไว้แบบยังไงอะเป็นตกแต่งเล่นๆนะมันก็เคลื่อนที่ไม่ได้จริงหรอกลงบริเวณฟาร์มตรงนี้นะครับก็คือวิบเขา lag นะผมก็เลย เอาไฟแช็กนะมาทำอย่างนี้ก็คือจุดตรงกลางนะครับแล้วพอเวลาวัวเดินผ่านเนี่ยมันก็ตายทำให้ผมเนี่ยได้เนื้อวัวมาประมาณ64ชิ้นก็เลยเอาเป็นอาหารหลักเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้โห มัน lag นะครับแล้วก็เลยทำฟาร์มแกะเพิ่มเนาะเนื่องจากว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะไปหา netherite กัน นะครับแล้วก็ตรงนี้มีฟาร์ม creeper นะครับอันนี้ก็เบคพอทำไว้นะรอดูคลิปบิบเลย นะครับก็จะทำ2ชั้นแบบนี้นะครับก็อนาคตผมคิดว่าจะทำสักประมาณ 4-5 ชั้น นะฮะแล้วก็นี่คือ AFK นะครับก็จะขึ้นไปเนี่ยเราก็จะ เป็นจุด AFK นะครับก็เขาก็ AFK ตรงนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้มีทางลงครับเพื่อที่จะลงไปด้านล่างปิดประตูไม่ทันเลยล่ะ โอเคพอลงมาถึงปุ๊บผลผลิตจะอยู่ตรงนี้ครับก็คือเลี้ยวมาตรงนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็น ไฟอะไรนะแคมไฟนะฮะแล้วก็นี่เป็น gunpowder ไว้ตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าผมอยู่ข้างล่างผมกำลังแบบอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดนะ creeper นะครับต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้นนะครับมันถึงจะเกิด เนาะโอเคแล้วก็อีกอย่างครับคือเราได้เจอ biome ที่โคตรดี biome หนึ่งครับนั่นก็คือ snow นั่นเองเดี๋ยวผมจะพาบินไปนะซึ่งเราต้องบินไปทางทิศใต้ครับทิศ south เนี่ยประมาณ1,000บล็อกนะครับก็ไม่ได้ไกลมากเนาะแค่ประมาณ1,000บล็อกเองเพราะว่าเรามีปีกก็เนี่ยทุกอย่างก็สบายๆ1,000บล็อกอะไรก็ยังไหว นะฮะซึ่งผมใช้แบบ firework แค่ประมาณอันสองอันเนี่ยก็ไปถึงแล้ว นี่ไงมีทั้ง swamp ทั้ง snow นะครับผมก็เนี่ยคือผมมาสำรวจแล้วก็เจอด้วยนะแล้วก็โคตรดี นะครับแล้วก็ผมก็ได้เอาเรือมาไว้นะครับเผื่อใครจะแวะเรือซึ่งนะเดี๋ยวขอแวะหน่อย ซิงซิงมาเลยวู้ โอเคถึงแล้ว ป่ะทำฟาร์ม Enderman ครับซึ่ง เราใช้วัสดุอะไรดีอ่ะขอดูก่อนว่ามี วัสดุอะไรที่เหมาะหรือว่าเราจะใช้ผสมผสมนะฮะ โอเคน่าจะเป็น deepslate อะไรพวกนี้ครับ netherrack อะไรเงี้ยที่ว่าเรามีเยอะนะครับผมจะเอาไปใส่ใน shulker แล้วกัน ก็โอ้โหทำไมมีแต่สาหร่ายวะเนี่ยใน Nether อย่าบินนะครับผมแนะนำ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากตาย นะเพราะว่าทางเรายิ่งแคบๆอยู่ถ้าเกิดว่าเราแบบทำทางให้มันกว้างกว่านี้มันจะดีกว่านะครับแล้วก็เราจะไม่ทำทางขึ้นไปเหนือ ข้างบนนะฮะแล้วก็จะไม่ทำทางลงข้างล่างด้วยเราจะทำนี้เพราะมันสวยงามนะครับถึงมันจะอันตรายนิดหน่อยตอนสร้างแต่พอสร้างเสร็จเนี่ยมันก็สวยนะครับ Enderman ฟาร์มทำตรงไหนดีคิดว่าน่าจะ ฝั่ง ยื่นออกมาทางฝั่งนี้แล้วกันนะครับตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ยื่นไปก็คือหมด2ชุดอะง่ายๆ ผมจะไม่ fast bridge นะครับ เพราะมันอันตรายเกินไป ซึ่งฟาร์ม Enderman ในครั้งนี้นะ ผมจะไม่ได้ทำแบบใหญ่ๆ เหมือน Thankscraft ที่ว่าแบบเป็นขนาด 128คูณ128 นะ ผมจะทำแค่สัก 3 น่าจะสักแบบ 50 บล็อกก็พอ เพราะว่าอันนั้นอย่างนั้นคือแบบเต็มความจุเต็มปริมาณนะครับ แต่อันนี้แค่จะทำแบบเพื่อปั๊มเลเวลเฉยๆ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะสุดท้าย Enderman มันก็ไม่ได้มาตกมาทีเดียวนะ เพราะซีซั่นที่แล้วที่ทำเยอะๆเนี่ยสุดท้าย Enderman มันก็แบบมาแค่บางกลุ่มอีกบางกลุ่มมันก็ยืนนิ่งๆไม่เห็น Enderman เลย โอเคครับ โอเค 118 บล็อกแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆนะครับผม โอเค ขนาด7คูณ7แล้วกันนะฮะ ไม่ต้องใหญ่มากหรือเปล่าวะ อันนี้คือเรียกว่าไม่ใหญ่หรือเปล่า เราไปเจอกันตอนของครบครับผม โอเคครับ ตอนนี้ของก็ได้มาครบเรียบร้อยนะครับ ก็คือจะมีname tag นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งชื่อเรียบร้อย แล้วก็มี hopper เรียบร้อยครับ ซึ่งกว่าจะหาได้นี่ก็คือต้องหาซอมบี้มาล่ออีกนะฮะ แล้วก็เบบก็ไปนอนอีกทำให้ผมน่ะต้องรออีกคืนนึงอะไรอย่างงี้ โอเค จากนั้นครับผมก็จะทำการต่อบล็อกขึ้นไปประมาณ 44 บล็อกนะครับ ต่อไปอย่างนี้เลย หนึ่ง สอง โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คราวนี้เราก็จะทำแบบนี้ปึ๊บ creeper โอเค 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 เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะต้องต่อเนี่ยเป็นบล็อกทึบๆขึ้นมาเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนู้น โอเค เราลงไปก่อน วิว ลงไปอย่างปลอดภัยนะครับ โอเค นี้เราก็ไป โอเค ลงโลกไปซะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เราแปะไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องสนครับ โอเค แค่นี้แหละ ถึงมันจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น โอเค โอเค พึบพึบนั่นไง โอ้ เกือบตกของเนี่ย โอ้โห โอเค โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อยากทำหน้าปกใช่ไหม C4D Shop รับทำรูป Minecraft แนว cinema ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ วาดหน้าปก หรือแม้กระทั่งตัดต่อคลิป เริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเก็บให้ เดี๋ยวผมเก็บให้เขา แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ท่านบิ๊บมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เขาไปช่วยขุดบล็อกดีไหม ให้ไหม ได้ไหม ขุด end stone ให้หน่อย
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวผมเป็น
เมื่อกี้แบบ
ต่อ โอ้ เมื่อกี้
ตกลงมาเมื่อกี้ตกลงมาของตกแบบโง่เลย
คือผมก็งงๆนะ เอ้ย ผมก็เกือบแล้วเมื่อกี้ โอ้โห จะอีกรอบนึงแล้วเนี่ย โอ้ โอเคครับ ตอนนี้เราได้เตรียมของมาครบเรียบร้อยนะครับผม
ผมโดน Enderman ผลักตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ปุ๊บ โอเค
ไม่ต้องไม่ต้อง
จากนั้นต่อไปครับเราจะใช้ step trapdoor นะครับ แล้วเนี่ยคือ
ง่ายมาก
เรายังไม่ได้แท็ก active เลยคือตอนนี้คือมันก็เสร็จแล้วอะไม่ใช่ดิ Enderman ก็เกิดโคตรเนี่ยมีตกไปแล้วเนี่ยตกไปแล้วตัวนึงมา โอ้โห มันลงมาอีกแล้วโคตรจะดีเลยฟาร์มอะไรวะเนี่ย แล้วก็เอาไอ้นี่มาใกล้ activate แล้ว ผมเตรียมไอ้ name tag อะไรให้พร้อมกันนะ
นี่แน
กินอาหารให้พร้อม
่ ใกล้ activate แล้ว เดี๋ยวผมขอไปซื้อ mending ก่อนแล้วกันนะ ผมมี อ้าว emerald ในตัวผม30กว่าอันหายไปไหนอะเพื่อนผลักตกเนี่ย
แป๊บนึง ผมอาจจะแบบมาละคือตอนเราต้องการให้มันเกิดมันก็ไม่เกิด
เพื่อนผลักตก
แต่พอเราไม่ต้องการให้มันเกิดมันก็เกิด ทำไรอ่ะพี่ เฮ้ยเกือบตายแล้วโอ๊ย
ไม่รู้อะไรผมเผลอ
โอเคครับไว้เจอกันตอนที่เรา activate farm นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปแล้วเมมผมจะเต็มนะครับเย้โอเคครับผมจังหวะนี้เราก็ได้ activate farm Enderman เรียบร้อยนะ ข้างบนก็มี Nether เอ้ย Endermite ซึ่งมันก็เกิดโคตรยากเลย นะครับ ซึ่งตอนนี้มันอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยเพราะว่าผมทำผิดพลาด โอเค ไปผมจะตอนนี้ผมกำลังจะคือตอนเนี้ยข้างบนอ่ะไอผมเราทำหลุมเล็กเกินไปแล้วทำให้มัน Enderman มันติดอยู่ที่trapdoor เป็นจำนวนมากนี่แหละโอเคผม AFK ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการ เอาขวานไว้มือซ้ายแล้วก็นี่แล้วอะไรมันก็เข้าขวานเฮ้ยมันซ่อมโคตรดีอ่ะโอ้
เดี๋ยวไม่มีผู้ใช้ไง
โอเค ผมยัด mending เราเรียกแค่ 2 อันคือ Fortune กับ Silk Touch ซึ่งตอนนี้ที่เหลือก็คือ mending หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม ซ่อมของยาวๆใน The End นะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับนี่ก็คือ Megabase ของผมนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในกลางทะเลก็คือน่าจะแบบคลองทะเลหมดเลยนะฮะก็คือ
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่เหรออัดคลิปอยู่เหรอ
จะมีเรือหลายๆลำนะ อันนี้ก็ของวิบใช่ไหมเรือลำนั้น
ปัน hide and seek hide and seek hide and seek ไหน
ไอซีกเอ้ยสวัสดีสวัสดี <laughs> ต้องไปซ่อนเลยในนั้นเหรอโอเคแล้วอันนี้ก็ขัด
อันนี้มันคืออะไรอ่ะปันอันนี้มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันผมก็แค่สร้างตามเขานะฮะตอนนี้
อ๋อขี้อ่ะ
ผมก็ ขาดแค่อย่างเดียวก็คือพวกตกแต่งนะซึ่งผมก็ไม่มีหัวในการตกแต่งด้วยสิ
เอาหัวมังกรมาติดตรงหน้าเรือดิมันน่าจะเท่มาก
เออน่าสนใจน่าสนใจ โอเคเดี๋ยวบินไปเอาแป๊บนึง
เอาหัวมังกรมาติดหน้าเรือมันน่าจะเท่น่าดู
เท่มาก
แต่นี่เรือไม่เลี้ยวหน่อยเหรอ <laughs> ทำไมเรือมันพุ่งตรงนี้ถ้าขยับนิดเดียวนี่คือ
ไม่เดี๋ยวทุบคลองข้างหน้าเดี๋ยวทุบไอ้ภูเขาที่มันกันอยู่โอเคไหมผมทุบหัวมังกรก่อนโอเค
จมไปแล้ว
วางเอาไปวางหน้าเรือน่าจะดีมากใช่ไหม เออมันก็จะเหมือนในเรือเอ็น ship ไงนี่ไงขนาดพอๆกันเลยนะเนี่ย <laughs> พอๆก็เห็นของผมใหญ่กว่าตั้งเยอะ โอ้
ลองปันใหญ่ไว้เอ็นจีบี เกือบตาย
มาเดี๋ยวผมจะวางหัวมังกร ปึ๊บ เย้ โคตรดี แล้วก็วางไอ้นี่ไว้ ไม่ใช่สิ
เอาแล้วใส่รีเวอร์ไม่ได้เหรอพี่
นี่
ขอถาม
ไม่หมายว่ามันสวยดีแบบเนี้ย น่าสนใจ <laughs> Megabase Megabase <laughs> โอเคมาได้เวลาทุบตรงนี้
มันตลกแทนที่จะแบบ
ได้เวลาทุบตรงนี้
แทนที่มันจะสวยมันทำไมมันดันตลกวะ
เออ โอเคฮะ ก็ได้เวลาเคลียร์ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนเรา
อย่าลืมไปซ่อมฟาร์มเอนเดอร์แมนด้วยนะผมไม่อยากซ่อม <laughs> ผมอยากซ่อม
ฮะ เออ โอเคตอนเราสร้าง Megabase ตรงนี้เยอะๆนะครับผม ก็ เอ้ย คุณไปแลก name tag ก่อนเดี๋ยวโอเคครับ ก็น่าจะเหลือตกแต่งนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แต่นี่อัดคลิปตอนไหนนี่
เพิ่งอัด